คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่สุภาพคำหยาบเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วย อาจมีสวนสัตว์หรือสวนดอกไม้เต็มไปด้วยนะก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะโรคสวยพักก่อนเนาะ โอเค number one
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เทยสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้มาใหม่กับทรงผมสีใหม่ด้วยนะคะ กับรายการ React นะคะ วันนี้ปอนะคะจะมา React เรื่องนะคะ KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักชื่อเรื่องก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าตอนแรกๆเขาน่าจะแบบยังแบบไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ น่าจะมารักช่วงหลังๆแล้ว ชื่อซีรีส์นะคะ จากคำว่า KinnPorsche น่าจะเป็นพระเอกตัวละครหลักน่าจะเป็นคินกับพอร์ชละกันนะคะทุกคน อันนี้ด้วยความเดาคร่าวๆนะคะ เรื่องนี้นะคะจากที่ดู teaser เลยนะคะ ประมาณ 9 นาทีถึง 10 เลยนะคะ ถ้าทำเป็น EP 1 ก็คงไม่ติดนะคะเพราะยาวเหลือเกิน แต่น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่สนุกมากเลยนะคะ และเรื่องนี้นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นการนำเอาซีรีส์วายออกจากรั้วมหาลัย เป็นมาเฟียกันเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องนี้ผู้ชายน่าจะเยอะด้วยนะคะ ด้วยความมีแก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งนั้นอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็น feel แบบประมาณว่าผู้ชายเยอะคือกรี๊ดตายห่าอะไรอย่างนี้เลยนะคะเราไปเริ่มดูกันดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกด subscribe ให้ช่อง เทยสตอรี่ ของเราด้วยละกันนะคะไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคน อุ้ย ใช่อาโปป่ะทุกคน ใช่ ใช่เลย
ช่วยกูด้วย
อุ้ยเขาขอให้ช่วยเหรอ ชาวบ้านคู่กันแหละ
50,000ได้
อาย
จัดให้
เขาน่าจะเป็นมวยแหละฉันว่า ดูจากทรงการต่อยต่อสู้อะไรเงี้ย อีดอกมีดอย่าบอกนะสู้ได้อีก เอาวิ่ง <laughs> วิ่ง ว่าแล้วต้องวิ่ง
ค่าจ้างกู มึงรับบัตรเครดิตไหม นี่มึงกวนตีนกูเหรอ
โชว์ความรวยด้วยบัตรเครดิต
มึงเอานี่ไป ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่ กูชื่อคิน มึงชื่ออะไร กูชื่อ ไอ้พอด
พอช
มีคนมาตามหามึงว่ะ
อ๋อ คนนี้ชื่อพอช คนนั้นชื่อคิน
ใครวะ เชี่ย ไอ้ซองใครทำมึงวะ ลูกน้องมันเรียกว่าคุณคิน คุณคินอะไรของมันอ่ะ
เรื่องนี้นักแสดงดีนะทุกคนดีจริง
นี่เราไม่ต้องซื้อตู้ limited edition เลยนะของทั่วไปนี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
ดีหนึ่งค่ะดีหนึ่ง
สรุปได้เท่าไหร่เฮีย
เยอะมาก
ผมว่ามันทวงนาฬิกาคืนวะ
เฮ้ยระเบิดลงเดี๋ยวกู
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้พอด มึงอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เจ๊ยกกำลังเดือด
เดือดเรื่องอะไรวะพี่
อุ้ยสไปพี่สไป เจ๊อย่าวีนเจ๊อย่าวีน เจ๊อย่าวีน
ไล่กูแต่ที่มอที่ทำงาน
โอเค number one
เช่ มึงรีบปิดไฟแล้วห้ามออกไปไหนเลยนะเว้ย เช่ ไอ้เช่
น้องป้า
เฮีย ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
อุ้ยน้อง พี่ชื่อพอน้องชื่อโปเช่
มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ก็เฮียบอกให้ผมซ่อนอ่ะ
อุ้ยน่ารัก น้องน่ารักนะ
มึงต้องช่วยกูด้วย
น้องน่ารักว่ะ
บ้านเนี่ยเป็นของกูแล้ว
มึงต้องการอะไร
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กู
เชื่อบ้านอลังการขนาดนี้ แถมจ้างบริการเยอะเชียว
อีก
แต่แม่งเวอร์สัตว์
production ใหญ่มาก
มึงต้องเรื่องไอ้เหี้ยแน่เลย กูไม่มีวันเป็นบริการให้มึงไอ้เคน
เวอร์วังค่ะ
เดือนละ80,000พอไหม
อุ้ยพี่พีทองเจือ
พอครับ
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว คุณหนูแทนคุณชื่นชอบซีรีส์เป็นชีวิตจิตใจ
มึงพระเอกกันตายปะวะฮะพระเอกกันตายปะวะ
เหล่าบอดี้การ์ดเลยได้รับความบันเทิงเต็มๆ
นี่มึงบังอาจไม่ตั้งใจดูเหรอ
ส่วนลูกชายคนเล็กของบ้านชื่อคุณคิม
กลับมาแล้วครับคุณคิม
ชอบทำให้พวกบอดี้การ์ดขนหัวลุกไปหมด เขาเหมือนคนหายสาบสูญ
อ๋อ คุณคิมมาเปลี่ยนรถ
อุ้ยหล่อ
สุดท้ายคุณคิม
ผู้ชายเรื่องนี้ดีมาก
ภายนอกดูเป็นคนเย็นชาก็จริง แต่แท้จริงแล้ว
บริการดีทุกคนค่ะ
เป็นคนฉลาดรักพวกพ้อง
เชียร์
และมีความเป็นผู้นำสูงมาก
เลิศว่ะเรื่องนี้กูดูต้องดู
มึงโชคดีแหละที่ได้เป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณคิม ต่อไปคุณคิมน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดของตระกูล
มันถึงได้บ้าอำนาจนี้
ไปชงกาแฟมาให้กู
กูไม่ทำ
มึงต้องทำ
กูไม่ทำ
งั้นกูทำเอง
เวียนหัวนะมุมกล้องคือเวียนหัว ว้าย ซิกแพค
บริการหรือพ่อมึงวะ โหดชิบหาย
ตลอดนะ
เลือดกำเดาจะไหลค่ะ
ทำไมต้องเป็นมันด้วยปะ
นอกจากฝีมือแล้ว มันยังมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเรา ตอนนี้ ศัตรูเริ่มเคลื่อนไหว
โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบริการดคนใหม่ของคุณชิน
หล่ออ่ะอาโปหล่อมาก
มันเป็นใคร ที่แท้ก็คนสำคัญนี่เอง งั้นมึงจัดการมันได้เลย
ฟ้า เราต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ
อุ๊ย
บ้าไปแล้วคิน ถ้ามึงตายไปกูซวยดิวะ
คืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกูได้ไหม
อาย
กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ยเช
อยู่เป็นเพื่อนกว่ามีอย่างอื่น
ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมอะเฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะเว้ยแล้วถ้าเฮียเป็นอะไรไปขึ้นมา แล้วผมจะอยู่กับใครอะ
อุ๊ย
กูขอโทษ ผมจะไม่ให้อภัยเฮียเลยแล้วผม กูสัญญา ว่ากูจะไม่เป็นอะไร กูรู้
Oh my god อ้าวจูบได้แบบละมุนมาก อุ้ยอีดอกกูร้อนเลย โอ้ย
นี่กูเป็นอะไรไปวะ นี่ไม่ใช่กู
โอ้ยหุ่น น้ำลาย โอ้ยอาโปหุ่นดีขนาดนี้มาก
ถ้ามึงรักคุณคิน มึงต้องเตรียมใจไว้ เพราะกูไม่เคยเห็นคุณคินจริงจังกับใคร ถึงผมจะเลวยังไงอะ
โอ้ย
แต่เขาเป็นคนที่ผมรัก ผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่นอน
มึงจะสร้างความเจ็บปวดให้กูไปถึงไหน แค่นี้ไม่พอใจใช่ปะ
เรื่องนี้ดีตื่นตาตื่นใจดี ผู้ชายก็ดีบริการดี
มึงยุ่งกับกู กูไม่ว่า แต่อย่าใช้แผนรอบกัดแบบนี้
มึงแน่ใจได้ไง ว่าเป็นฝีมือพวกกู
ฉันว่าสองคนนี้น่าจะเป็นคู่อริกัน
คนที่ต้องการทำลายพวกมึง ไม่ได้มีแค่ตระกูลรองหรอกนะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิน สบายดีปะ
โอ้ย แม่ โอ้ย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 
กูบอกแล้ว วงการนี้ เข้าแล้วออกยาก
อุ้ยดูหนังโป๊เหรอหรือยังไง เข้าใจความแบบดูหนังโป๊แล้วพ่อเข้ามาดูเห็นปะ
เงียบดิ ก็ มึงท่าอะไรวะเนี่ย
วีเวอร์มาก เรื่องดีมากทุกคน ฉันไม่อยากแบบ อยากให้ถึงวันฉายไวๆอ่ะเอ้ยวัน โอ้ยแบบ เรื่องดี production ใหญ่นักแสดงดี แล้วคือด้วยความบริการอ่ะ แก๊งนู้นแก๊งนี้แล้วผู้ชายอ่ะทุกคนดีมากเลยแล้วความอาโปแล้วเรื่องเนี้ยถอดเสื้อเยอะมาก เพราะว่ามันต้องแบบมาเฟียเนาะความแบบถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือน้ำลายเลือดกำเดาที่ต้องแบบ เตรียมทิชชู่มาซับไว้เลยเวลาดูนะคะทุกคนเรื่องนี้เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องไปรอติดตามนะคะว่ามันจะ on air วันไหนฉายวันไหนนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าเรื่องราวจะดีแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะปอนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะมา react สั้นๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเพื่อไม่ให้หายคิดถึงกันนิดนึงนะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าชอบฉากไหนหรือชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะปอนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย